สวัสดีค่ะวันนี้ครัวนุชจะพามาทำหอยลายผัดเนยนะคะค่ะก็จะทำแบบง่ายๆนะคะวิธีการทำนะคะเราก็จะมาล้างหอยลายกันก่อนนะคะค่ะล้างหอยลายประมาณสักหกครั้งนะคะล้างเบาๆค่ะ,คะล้างเบาๆประมาณสักหกครั้งนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแช่ใน ภาชนะที่มีสีดำนะคะเพื่อที่จะให้เขา,เาพ่นเอาทรายออกนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกัดทรายนะคะค่ะเราจะล้างเอาสิ่งสกรปรกของที่เปลือกออกนะคะประมาณสักหกครั้งนะคะค่ะ การทำหอยลายผัดเนยนะคะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ<ๆ>ก็จะมีขิงซอยกับกระเทียมสับแล้วก็สาเกนะคะเนยแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะค่ะตรงที่อ้าที่เปลือกเขาแตกนะคะเราก็จะเอาออกค่ะอันนี้เขาตายแล้วนะคะพอดีนะนุชได้หอยลายสดมาจากตลาดนะคะค่ะเสร็จแล้วอันนี้คือน้ําเย็นนะคะไม่ใช่น้ําร้อนนะคะ จะใส่หอยออน้ําเย็นไปลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็จะตามด้วยเกลือนะคะเพื่อที่เราจะหลอกหอยลายนะคะคว่าที่นี่เป็นทะเลนะคะค่ะแล้วก็เราก็จะใส่ชูรสนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขาพ่นเอาทรายออกมานะคะค่ะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะก็จะได้หอยลายสดๆใช้วิธีการแบบนี้เลยนะคะการล้างหอยลายนะคะเพื่อที่จะให้เขาพ่นทรายออกมานะคะ เราก็จะเอาหอยลายไว้ที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ปิดฝาหรือว่าจะใช้กระดาษนะคะแข็งๆปิดไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเขาพ่นน้ำทรายออกมาเนี่ยคะ่ะจะเขาจะพ่นออกมาไกลามากเลยนะคะค่ะเราจะปิดฝาเพื่อที่ไม่ให้น้ำที่เขาพ่นออกมาออกกระจายสกปรกนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะเราจะใช้ต้นหอม เขียวนะคะแล้วหัน่นโรยหน้านะคะตอนเข้าสุกแล้วก็ก็จะสับกระเทียมหยาบนะคะหยาบหยาบหน่อยนึงแล้วก็ขิงซอยนะคะจะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากเลยนะคะค่ะวิธีการเจียวกระเทียมนะคะเราก็จะใช้วิธีการเจียวกระเทียมแบบที่เราทำาคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำ สปาเกตตี้นะคะวิธีทำกระเทียมเจียวนะคะเราก็จะค่อยๆเจียวกระเทียมให้กลิ่นกระเทียมออกมานะคะกลิ่นหอมของกระเทียมนะคะค่ะใช้น้ำมันเล็กน้อยะค่ะค่ะการที่เราจะทำหอยลายสดๆนะคะที่เขายังเป็นอยู่แล้วก็การที่จะทำเอ่อ ให้ทรายเขาออกนะคะที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตัดทรายกันนะคะค่ะก็จะใช้เวลานิดนึงในการแช่หอยลายนะคะถ้าเราได้หอยลายสดๆมาเนี่ยเรารีบแช่แล้วก็ใส่เกลือน,นิดนึงนะคะแล้วก็แล้วก็ใส่ชูรสนิดนึงค่ะเพื่อที่อย่างที่บอกนะคะทรายเขาจะได้ออกมาเยอะๆนะคะค่ะเราเจลกระเทียมจนหอมแล้วเราก็ เอาหอยลายที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะที่เราแช่ไว้หลายชั่วโมงแล้วนะคะก็เอามาผัดนะคะเสร็จแล้วเราก็สังเกตดูนะคะว่าถ้าหอยลายเขาอ้าขึ้นมาประมาณสักถ้าเราใส่10ตัวเนี่ยสมมุตินะคะถ้าเขาอ้าประมาณสัก5้าตัวหตัวเสร็จนะคะแปลว่าเขาใกล้สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟทันทีนะคะสังเกตดูค่ะเขากำลังอ้านะคะอ้าสักครึ่งกระทะนะคะค่ะก็จะได้อ้าแล้วนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขิงนะคะขิงแล้วก็เนยนะคะค่ะขิงแล้วก็เนยแล้วก็ปิดฝาต่อแล้วก็ปิดไฟเลยะคะแค่นี้เราก็ได้อร่อยอร่อยแบบอย่างน่าตกใจเลยนะคะ ง่ายอร่อยมากเลยนะคะหรือใครจะเอามาทําเป็นสปาเกตตี้ก็ได้นะคะใส่สปาเกตตี้ค่ะได้แล้วนะคะเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วเราก็จะปิดฝานะคะทิ้งไว้ประมาณ3นาทีนะคะเราจะไม่ให้เขาสุกในกระทะนะคะเพราะว่าถ้าเรายังเปิดไฟแล้วก็สุกในกระทะเนี่ยจะทําให้เนื้อหอยของเราแข็งนะคะเราจะให้เขาอ้าประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะสมมุติว่า10ตัวเราอ้าสัก5ตัวหรือ4ตัวเราก็จะปิดไฟแล้วก็ ปิดฝาได้เลยนะคะแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ3นาทีเราก็จะได้เนื้อหอยที่อร่อยนุ่มนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะค่ะนี่คือน้ำซุปของของหอยผัดเนยนะคะหอยลายผัดเนยของเรานะคะอร่อยมากเลยนะคะถ้าเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมที่เราซอยเมื่อกี้นะคะ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายๆใช้เวลาไม่เยอะนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวรนานุชด,ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ